พรประธานในการแถลงข่าว โครงการผู้ว่าพบสื่อครั้งที่ 2 ในวาระพิเศษ แถลงข่าวการจัดงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 30 ประจำปี 2566 นะครับชุมพรมารีนเฟสติวัล 2023 นะครับในวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 ณ บริเวณชายหาดทุ่งวัวแล่นตำบลสะพลีอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะครับการจัดงานโลกทะเลชุมพร 16 นะครับแล้วก็ขอต้อนรับพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังการถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงผ่านทางเพจสมาคมสื่อวิทยุโทรทัศน์อันดามันเพจบริษัท APN 2014 Company และเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรนะครับโดยมีท่านวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะครับจะมีความพร้อมแบบไหนอย่างไรในตอนนี้นะครับผมก็จะมีบรรยากาศการเตรียมความพร้อมหรือความเคลื่อนไหวในการจัดงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 30 ประจำปี 2566 ผ่านทางวิดีทัศน์ให้เราท่านทั้งหลายได้รับชมโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรครับเชิญรับชมครับ
ชมปะการังที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งคงความนิดตลอดปี มีอาหารทะเลสดๆที่จับขึ้นมาจากทะเลขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ โดยในปีนี้ กิจกรรมดำน้ำชมปะการัง หมึกต่อการโชว์แบนเนอร์ โมเดลสัตว์น้ำปะการังนิทรรศการของหน่วยงานรัฐจังหวัดชุมพร
เวลาประมาณนี้ครับ ท่านจะได้ชิมหอยทอดกระทะยักษ์น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกหรือไม่กำลังหาสถิติอยู่ในขณะนี้นะครับทอดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนชมรม แพปลาต่างๆร่วมมาบริการ ได้ชม ชิมอาหารทะเลสดๆจากทะเลนะครับมีการ ย่าง ที่ มีความยาวถึง100 เมตรนะครับ ที่ตัวที่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับเมื่อท่านได้ชิมแล้วต่อไปท่านจะได้ชม นะครับ เมื่อถึงเวลาที่พลบค่ำนะครับ ก็จะมีเรือไดหมึกมาทอดสมอยาวหน้าชายหาดแห่งนี้จะเปิดไฟแต่งแต้มสีสันของชายทะเลแห่งนี้ แต่เมื่อท่านชมเรือไดหมึกไประยะหนึ่งนะครับ เราจะหรี่ไฟของเรือไดหมึกลง ต่อจากนั้น266นัดของพลุกลางทะเลก็จะเกิดขึ้น ท่านก็ได้ชมและท่านก็ยังชิมอยู่เหมือนเดิมนะครับต่อจากนั้นครับท่านจะได้ร่วมกันสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลไทย โดยเราจะร่วมกันปล่อยสัตว์ทะเล สัตว์ทะเลชนิดแรกเป็นสัตว์ทะเลหายากคือเต่าทะเล ใครได้ปล่อยเต่าลงทะเลนั้นถือว่าไปได้ทำกุศลใหญ่ นะครับครั้งนี้ก็จะมีการเตรียมเต่าทะเลให้ท่านได้มีส่วนร่วม ไม่ใช่ว่าเฉพาะประธานหรือท่านหัวหน้าสวนระดับผู้ใหญ่ที่ได้ปล่อยท่านทุกคนมีส่วนร่วม วันที่ 22 เราจะมาที่แห่งนี้และสาธิต ซักซ้อมวิธีการปล่อยโดยมีส่วนร่วมและท่านจะเห็นในวันนั้นว่าท่านได้มีส่วนร่วมอย่างไร นอกจากนั้นครับท่านจะร่วมกันปล่อย ลูกปูนะครับจำนวน100 ล้านตัวในคืนแรก และทุกๆคืนจนกระทั่งคืนสุดท้าย นะครับจะมีกิจกรรมและช่วงเวลาให้ท่านได้ปล่อยพันธุ์ปูทะเลลงสู่ทะเลทุกคืนนะครับนี่คือภาพของการจัดงานในวันที่ 24 นะครับเป็นประจำพันธ์ในช่วงนี้ครับท่านครับ
ครับขอบคุณท่านรองสมพร ปัจฉิมเพชรนะครับท่านผู้ว่าเชิญครับ
ก็หลังจากนี้ก็เอาท่องเที่ยว
เที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพรได้แจ้งรายละเอียดให้ทราบกันครับเชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองนะคะก็ปีนี้ก็ได้รับนะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะมาจัดกิจกรรมโลกทะเลชุมพรครั้งนี้เป็นครั้งที่ 30 แล้วนะคะในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองนะคะสำหรับปีนี้ที่มีส่วนร่วมนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเรือไดหมึกนะคะที่จะมาแสดงไฟนะคะโชว์ไฟอยู่ริมชายหาดด้านนี้นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะพลุไฟในแต่ละค่ำคืนนะคะตอนแรกอยากจะได้สัก 2,566 นัดนะคะตามปีพุทธศักราชแต่ เขาผลิตไม่ทันนะคะได้วันละ 266 นัดนะคะจำนวน 5 วันนะคะแต่ว่ามันจะมีความพิเศษอยู่ที่ว่าอยากให้ทุกท่านต้องมาเที่ยวงานทุกวันเพราะในแต่ละวันสีสันของพลุจะไม่เหมือนกันนะคะ
โรบัสต้าชุมพรนะคะในบูธของงานโลกทะเลเราก็มีโรบัสต้ามาจำหน่ายนะคะดอกมะพร้าวน้ำตาลดอกมะพร้าวช่อดอกมะพร้าวนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยท่านไม่ต้องไปไกลนะคะของดีเรามารวมไว้ตรงนี้ทั้งหมดนะคะในส่วนผ้าเราก็มีของเด่น
ของการจัดงานโลกทะเลปี 2566 นะซึ่งเป็นครั้งที่ 30 ของจังหวัดชุมพรนะครับ เรียนนะครับว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวชุมพรทั้งภาคราชการภาคท้องถิ่นภาคเอกชนภาคประชาชนหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับที่มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานโลกทะเลในปีนี้นะครับหลังจากไม่ได้จัดมาหลายปีนะครับปีนี้เราจัดกิจกรรมกันอย่างเต็มที่อย่างยิ่งใหญ่นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ไม่เคยจัดในงานโลกทะเลครั้งที่ผ่านๆมานะครับอย่างเช่นการเปิดทะเล กินฟรีครับคือการนำอาหารทะเลที่พี่น้องชาวสมาคมประมงหรือผู้ประกอบอาชีพประมงต่างสนับสนุนมานะครับมาเลี้ยงอาหารทะเลฟรีนะครับ เรามีการจุดพลุ กลางทะเลอย่างสวยงามนะครับเรามีเรือไดหมึกมามีส่วนร่วมในการจัดงานเรามีการแสดงที่อยากจะให้พี่น้องประชาชน ทั้งนักท่องเที่ยวชาวชุมพรแล้วก็มาจากทุกที่ทุกแห่งหนนะครับได้มาสัมผัสความสวยงามแล้วก็ ความสดความอร่อยแล้วก็ ของอาหารทะเลชุมพรแล้วก็ธรรมชาติอันสวยงามของทะเลชุมพรนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านมาชุมพรตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 28 แล้วท่านจะประทับใจในสิ่งที่ดีๆของชุมพรจนต้องกลับมาอีกนะครับเรียนเชิญพี่น้อง ทุกท่านนะครับวันที่ 24 ถึง 28 มีนาคม 2500
โอเคครับ